วันนี้ค่ะสำหรับแอปพลิเคชันหมอพร้อมมาเปิดตัวแอปพลิเคชันใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อืม
ซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Digital Health Pass นั่นเองค่ะ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้เนี่ยเขาบอกว่าจัดทำขึ้นมาเพื่อรองรับการเดินทางภายในประเทศ และร่วมกับ เจ็ด สายการบินนั่นเองค่ะ มาดูกันนิดนึงค่ะว่าอะไรคือ Digital Health Pass อันนี้นะคะคือเอกสารรองรับสุขภาพในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองค่ะ ในรูปแบบของเอกสารดิจิทัล ออกโดยกระทรวงสาธารณสุขในรูปแบบของ คิว อาร์ Code บนระบบหมอพร้อม โดยเจ้าตัวนี้ค่ะ Digital Health Pass เนี่ยมีการแสดงข้อมูลทั้งหมด สาม ส่วนนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอันแรกข้อมูลการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า จากหน่วยฉีดทั่วประเทศ คือคุณไปฉีดที่ไหนมา หลังจากฉีดปุ๊บ มันจะขึ้นมาบนแอปพลิเคชันนี้เลย
อืม
ถัดมาค่ะ เป็นผลของการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยวิธีของ อาร์ ที พี ซี อาร์ จากสถานพยาบาลที่เข้าร่วม เอาตรงนี้ก็คือขึ้นมาเลยนะ คือใครที่ไป swab มันก็จะขึ้นมาในระบบเลยว่า คนคนนี้เนี่ยได้ไปทำการ อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือว่าไป swab มาตรวจเชื้อนะคะ จากโรงพยาบาลนี้นี้ที่เข้าร่วมก็โชว์ขึ้นผ่านแอปอีก เผื่อคุณไปทำงานที่ไหนแล้วมันมีการสอบถามมาว่าคุณได้ตรวจเชื้อมาหรือเปล่าในระยะเวลาปั่น เจ็ดวันหรือว่าภายในหนึ่งเดือน
อืม
แล้วก็มีผลตัวนี้เนี่ยสามารถโชว์ขึ้นมาได้นะคะ
ค่ะ
หรือการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยวิธี เอ ที เค นั่นเองนะคะหรือว่า
ค่ะ
Antigen Test Kit นั่นเองค่ะ จากคลินิกแล้วก็ร้านขายยาที่เข้าร่วม สุดท้ายค่ะ เป็นผลของการตรวจหาแอนติบอดีชนิด ไอ จี จี ในซีรั่มนั่นเองค่ะ ก็ตรงนี้นะคะ ใครที่มีระบบของหมอพร้อมแล้ว อย่าลืมนะ ไปโหลดเจ้าตัว Digital Health Pass เอาไว้ด้วย เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากๆสำหรับในยุคนี้นะคะ เราถามว่า อ้าว เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
อืม
ก็อย่างที่บอกนะคะเป็นการแสดงสถานะของการฉีดวัคซีนรวมไปถึงการตรวจหาเชื้อเพื่อเข้าในร้านอาหารเวลาที่เราไปใช้บริการที่ต่างๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าไปที่ร้านอาหารเนี่ย เขาบอกว่าต้องฉีดครบสองเข็มก่อนนะคะ
อา
ถึงจะสามารถเข้าไปนั่งรับประทานอาหารได้
อะ เข็มหนึ่งยังไม่ได้
ยังไม่ได้เข็มนึงก็คือซื้อกลับบ้าน
ยังไม่ได้ อา ซื้อกลับบ้านโอเคซื้อกลับบ้านก่อนค่ะ
ซื้อกลับบ้านก่อน นะ แต่ถ้าเกิดมีแอปพลิเคชันตัวนี้ค่ะ คุณก็สามารถยืนยันได้เลยนะว่าฉีดครบสองเข็มแล้วนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้เข้าไปนั่งรับประทานอาหารได้เลยนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยคุณขาอย่างที่เราได้บอกไปทีแรกนะ ว่าเขามีการร่วมกับ เจ็ด สายการบิน อันนี้อันแรกเลย จะเป็นตัว ดิสเพลย์ของนกแอร์
ค่ะ อืม
บนระบบแอปพลิเคชันหมอพร้อม ซึ่งตัวนี้เนี่ยตัวนี้คุณสามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปได้เลย นี่ตรงนี้สแกนเข้าไปปุ๊บก็มีการลงทะเบียนใดๆ หรือถ้าเกิดว่าใครที่กำลังจะเดินทางพอดีเลยอะ ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้นะคะ เป็นการยืนยันได้พร้อมกับเจ็ดสายการบินมาดูซิว่ามีอะไรบ้างมีบางกอกแอร์เวย์สนะคะ มีไทยสมาย แอร์เอเชีย นกแอร์ ไทยไลออนแอร์ แล้วก็เวียดเจ็ตแอร์นั่นเองค่ะ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่จะเดินทางพร้อมกับ เจ็ด สายการบินนี้ คุณสามารถใช้แอปพลิเคชันตัวนี้จากหมอพร้อมเนี่ยยืนยันได้เลยแล้วก็เดินทางได้ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้มันจะต้องใช้เป็นแบบใบใช่ไหม
ใช่ เป็นเอกสารยืนยัน เป็นกระดาษ
เออ
อืม
เป็นกระดาษยืนยัน แต่เดี๋ยวนี้ก็ต้องบอกว่า มีการปลอมแปลงนะ
โลกดิจิทัลไง ใช่
มันมีการปลอมแปลงด้วยนะ พวกเอกสารที่เป็นกระดาษเนี่ยว่าฉันฉีดครบแล้วแต่จริงๆอาจจะยังไม่ได้ฉีดก็ได้
อืม ก็เลยใช้เป็นในมือถือน่าจะสะดวกขึ้นนะคะอืม
ใช่ อันนี้สะดวกกว่า นะคะ ก็นอกจากที่แอปพลิเคชันหมอพร้อมเนี่ย คุณจะเข้าไปดูว่าคุณฉีดวัคซีนวันไหนอะไรยังไง เขายังเพิ่มฟังก์ชันใหม่เข้ามาด้วยนะคะ ก็สามารถตรวจได้ด้วย แล้วก็เป็นการยืนยันว่าฉันฉีดวัคซีนแล้วนะจ๊ะ ครบสองเข็มแล้วจ้า
อืมเดินทางได้จ้ะค่ะ
ถูกต้องนะคะอ่ะ
WeR News ข่าวในมือคุณ